เศรษฐาไม่รอด ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก 5-4 ให้สิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีพ้นเก้าอี้นายก วันที่ 14 สิงหาคม 2567 เวลา 15 นาฬิกา ศาลรัฐธรรมนูญได้นัดอ่านคำวินิจฉัยกรณีสมาชิกวุฒิสภาจำนวน 40 คน ได้ยื่นคำร้องต่อประธานวุฒิสภาว่านายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีได้นำความกราบบังคมทูลเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทั้งที่รู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่านายพิชิตชื่นบานขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญเนื่องจากเคยถูกศาลฎีกามีคำสั่งจำคุกเป็นเวลา 5 เดือนในความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลเป็นบุคคลที่กระทำการอันไม่ซื่อสัตย์สุจริตและมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามรัฐธรรมนูญมาตราที่ 160 วรรค 4 และวรรค 5 เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องทั้งสองสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตราที่ 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 หรือไม่ โดยศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก 5-4 วินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตราที่ 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตราที่ 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 เหตุเป็นบุคคลที่กระทำการอันไม่ซื่อสัตย์สุจริตและมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามรัฐธรรมนูญมาตราที่ 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5